เช็ดแล้วเช็ดแล้ว เหลือล้อหลังอ่ะ
มึงฉีดล้อหน้าด้วยนะ
เออฉีดแล้วฉีดแล้ว ฉีดล้อหลังนี่แหละ
ไม่โดนเหรอ ไม่ลงใช่ไหม
ลงแต่กลางๆนี้เริ่มไม่ลงแล้ว
ก็ตอนนี้นะครับ เราจะมาล้างรถกระบะ ที่ว่าเราออกมาใหม่นะครับก็ให้ตากล้องไปดูเลย เดี๋ยวค่อยรีวิวอันนี้ล้างรถไปก่อนนะครับข้างนี้เจ็บถูไม่ได้ก็ต้องใช้ข้างนี้แหละ วิธีล้างรถเหมือนเดิมคือล้างข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมาล้างด้านล่าง
Okay.
แต่ผมอะไม่ค่อยถึงหรอกมันสูงมันเป็นรถยกสูง ต้องปีนครับปีนรถ ร้อนนะเนี่ยเอาตรง โอ้โหร้อน อันนี้มันก็จะมีจอเรดาร์ เอาไว้จูน รู้ไอ้เวน ทะลึ่งจัด100 กว่าบาทมีไม่จ้างเสือกมาล้างเอง ตายกู ชีวิตหนอชีวิต มันลำบากจังวะ แม่งเอ้ย แล้วคนก็ขับรถไปมา
ฝั่งนู้นนี่แหละจะลำบาก
โอ้หัวแตก จริงๆต้องเอาน้ำฉีดเลยนั่นน่ะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเป็นคราบ
ใช่ใช่
อันนี้คือเป็นเกร็ดความรู้นะสำหรับคนที่ไม่รู้ เราก็จะบอกให้รู้ เพราะว่าผมอยู่ร้านล้างรถมาก่อนก็คือเป็นเด็กกระโปรงล้างรถนะครับ เพราะว่าล้างรถแบบโคโยตี้ <laughs> เสียวขาหลอกลงตรงนี้วะ นี่มันไม่ถึงเลย โอ้เพื่อนอาจารย์เพื่อนแน่นอน นี่โลโก้โคตรเท่เลย ไปล้างอาชีพมันง่ายกว่านี้เปล่าวะ100 กว่าบาทเนี่ย งงกับตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย โอเค นี่ล้างคนเดียวก็ลำบากนิดหน่อย มือเดียวด้วยประเด็น มืออีกมือนึงเจ็บ เราจะมาล้างกันแบบตาตอนยอน ล้างกันแบบทรงตับ โอ้ข้างในมันมีแบบว่าห้องโถงด้วยนะ เข้าไปข้างในอีก รถมันยกสูงอะเนาะ มันก็ธรรมดาเป็นอย่างนี้แหละ ขับสองยกสูง เป็นรถที่วัยรุ่นไม่ค่อยเล่นกัน เพราะว่า หนึ่งค่าซ่อมอาจจะแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องรอดูไปเรื่อยๆ สวยนะเนี่ย ประเด็นจริงๆประเด็นต้องอันนี้เนาะกลับรถแล้วก็มาฝั่งอีกฝั่งเนาะ เอาแบบชัวร์มากกว่าเนาะถูกไหม เพราะไม่งั้นอันตราย เดี๋ยวรถอีกฝั่งมันจะชนเอา
Okay.
เชื่อกูกลับรถดีกว่า เราจะล้างครึ่งเดียว เท่านั้น นี่เป็นคราบแล้วเนี่ยเอาตรงๆมันเริ่มเป็นคราบแล้ว ต้องฉีดน้ำก่อน ใครบอกความอ้วนไม่มีอุปสรรคนี่แหละครับความอ้วนคืออุปสรรคของที่แท้จริง เคลื่อนตัวยากลำบาก ไหว้ครูไหว้ครู ขึ้น2 เมตร นี่เราจะมาเล่นสงกรานต์กันนะครับผม <laughs> โอ้เป็นคราบแล้วเอ้ยเป็นคราบแล้ว
เอาผ้าเปล่า
เอาผ้าก็ดีครับตากล้องไปหยิบผ้าเลยฮะ จริงๆจ้างเขาง่ายกว่านะครับ ได้ผมแนะนำให้จ้างดีกว่า100 กว่าบาทเอง <laughs> ไม่ต้องได้มาลำบากแบบนี้นะครับ ถามว่าลำบากมากไหมมันก็ไม่มากนะแต่ว่าอันตราย เผื่อแบบพลาดเหยียบปุ๊บพลาดล่วงลงอะไรเงี้ย มันอันตราย แต่ผ้านี้ดีมากผ้านี้ดีมากโอเคครับลง มันมีปะวะกระโดดลงแบบนี้แล้วขาหักมีปะมีเนาะ น้ำหนักเยอะไงบางคนอะ100 โลโอเพน โอเคครับเดี๋ยวเราขออนุญาตล้างรถก่อนนะครับเพราะว่าแดดก็ร้อนพอสมควร ก็เดี๋ยวล้างรถเสร็จก่อนนะครับ ไปใช่มาช่วยกูล้างหน่อยนี่ โอเคนะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็สลับ ฝั่งของรถมาเรียบร้อยนะฮะเพราะว่าอันตราย แล้วก็ไอ้ชัยข้างบนนี่มึงถูหมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกูจะฉีดน้ำนะ เข้าใจไหม
เฮ้ยอย่าให้โดนกูนะ
คือแบบฉีดน้ำไล่ตรงเนี้ย ใช่แล้วก็จบมึงล้างยัง
ฮะ ไม่ล้างเดี๋ยวค่อยล้างทีหลัง
วะ โอเค อันนี้เราก็จะฉีดน้ำนะครับ
お前はもう死んでいる。何？
มันเป็นไรวะ มึง ใช่
เดี๋ยวกูจะเอาโทรศัพท์มึงไปใส่ในกระเป๋ากู
ใช่เป็นไรวะฮะ นี่กูฉีดล้างรถเลยนะเนี่ย
กูไม่ใช่รถ
ไม่ใช่ ไม่กูก็ฉีดน้ำปกติไงมึงเดือดร้อนอะไรเนี่ยกูไม่ได้ทำมึงนี่
ครับครับครับ
ใช่มึงว่าตรงนู้นแม่ง ตรงนู้นน่ะมึง <laughs> ไปโดนอะไรมาวะ <laughs> มึงโดนอะไรมาวะใช่
เอาดีๆเอาดีๆช่วยล้างแล้ว
โอ้โห เข้าตา เข้าตา เข้าตา
ใครบอกว่าอยู่กับพี่เบลสบายครับไม่สบายนะครับ
ทำไมวะ
โดนแกล้ง แล้วก็สวนไม่ได้นะครับเขาคือเจ้านายเรา
ทำไม โอ้ไม่เกี่ยวเลย ไม่มันชอบเล่นมันเล่นน้ำเอง มันเล่นน้ำเอง
คิดว่ากูเป็นช้างเหรอ
เฮ้ยเหมือน แล้วล้างรถดีนี่หว่าฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ต้องเลื่อนตำแหน่งไหมเนี่ย ใช่ฝั่งนู้นใช่
ตำแหน่งเป็น
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นใช่
อ๋อปล่อยเงินเดือน
<laughs> กูซูมฝั่งนู้นก่อนนะอ่ะ ของชอบพวกมึงสินะ โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมฮะมีเพื่อนที่ดีแบบนี้นะฮะ โอ้แต่ขอยืนตรงนี้นานๆนะครับ ไม่ใช่ละ ใช่สเปค ใช่ข้างหน้ามึงล้างยังเนี่ย ข้างหน้าล้างยัง ใช่เหรอ พูดถึงเรื่อง เรื่องตัดต่อคลิปนี่คือยังไงวะ ไอ้ตรงนู้นอะตรง <laughs> มึงคิดเหมือนกูใช่ไหม อ๋อโอเค
ไม่ได้แดกผมหรอก
ก็นึกว่ามึงจะคิดเหมือนกู กูก็สงสัยอยู่ นะอันนี้เป็นคนถูนะผมจะเป็นคนฉีดน้ำนะครับ นะ อ้าวแมวจะเข้าบ้าน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนจบนะฮะสภาพจะสวยแบบไหนนะครับลงเอยแบบไหนเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ โอเคโอเคโอเค ไปเล่นน้ำไหนมาเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้เล่นไหนเล่นที่นี่แหละครับ
อ๋อ <laughs> ทำไมมึงเปลี่ยนแบบนี้วะอ๋อจะอาบน้ำไปตัดผมมา
อ๋อใช่ครับผม
ไม่เอาสบู่มางั้นนะ
สบู่ไม่ต้องครับมีน้ำยาอยู่แล้ว
มีน้ำยา เอาน้ำยาขัดตัว โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บกล้องกันก่อนนะฮะอาชัยเดี๋ยวกูเช็ดรถต่อ เดี๋ยวเอาล้างมือล้างมือล้าง เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเสร็จนะครับผมก็ชัยเป็นคนล้างรถนะฮะต้องขอบคุณชัยมากๆโอเค ฝากกล้องที่ชัยครับ
เอาละครับตอนนี้พี่เบลล้างแล้วฮะ ตาเป็นผมได้ถือสายยางแล้วบ้าง แขนนี้ต้องชำระ
โอ้
เช็ดแล้วเช็ดแล้ว เดี๋ยวล้อหลังอ่ะ
มึงฉีดล้อหน้าด้วยนะ
เออฉีดแล้วฉีดแล้ว ฉีดล้อหลังนี่แหละ
ไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย ไอ้สัตว์มึงไม่มีอะไรเล่นปะเนี่ย
พี่เบลเล่นน้ำทำไมครับ
มึงถามได้นะทุย แม่แขนกูก็ขยับไม่ได้ อาบน้ำก็ยากไอ้สัตว์เกาตูดแต่ละทีแล้วลำบาก โอ้โห
โอ้
ทุย เข้าปากกูเลยเมื่อกี้
อย่าเพิ่งปิดคลิปไป อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่องพี่นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม